ท่านผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งความคืบหน้าหลังจากที่เรานำเสนอข่าวเด็กที่เป็นโรคลักษณะเป็นเกล็ดเนื้อตัวลอกเป็นสะเก็ดทั้งตัว อาจจะเรียกกันว่าเด็กดักแด้แล้วก็มา อาอยู่กับคุณแม่ข้างธนาคารที่จังหวัดเลยเป็นที่น่าเวทนากับผู้พบเห็น
ค่ะ น้องแตงไทยนั่นเอง
ก็ล่าสุดอย่างที่แจ้งเนี่ยนะครับมี ผู้ที่ต้องการจะให้ความช่วยเหลือมาส่งมอบเงินผ่านเรา
นั่นก็คือ ที โอ เอ มูลนิธิคุณแม่ลีกิมเกียว มอบเงินให้ หนึ่งแสนบาทนะคะ ให้ดูแลน้อง
ก็ได้โอนไปให้ไปที่เรียบร้อยนะครับตัวแม่ของน้องแตงไทยก็มาปรับสมุดดูความเคลื่อนไหวของยอดเงินช่วยเหลือที่ว่านี้เนี่ยน้องไบรท์
คุณแม่ก็ขอบคุณเรื่องเล่าเช้านี้ขอบคุณคุณสรยุทธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใจบุญด้วย คุณแม่บอกว่าเหมือนได้เกิดใหม่เลยที่จะทำให้น้องนั้นได้มีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็บอกว่าเงินที่ได้จะเอาไปปรับปรุงบ้านเพื่อรองรับอาการต่างๆของน้องแตงไทย จะสร้างบ้านใหม่จะต่อเติมหลังคา เพราะว่าหลังคาเก่าก็รั่วซึม เป็นอุปสรรคในการเป็นอยู่ของน้อง
คือตอนนี้เนี่ยก็จะเรื่องเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยนะครับจะต้องใช้พวกแพมเพิร์สผ้าอ้อมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไปฟังเสียงนิดนึงครับ
ค่ะและทุกๆคนที่ช่วยเหลือค่ะขอขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมาก
อืมแล้วตอนนี้ตอนนี้ที่บ้านยังขาดอะไรอยู่ไหมครับ
ก็ ทำบ้านยังไม่เสร็จค่ะตอนนี้เวลาฝนตกน้ำก็ท่วมในบ้านค่ะ
อืม อืมก็อยู่ยังไงถ้าตอนน้ำท่วม
ก็เอาน้องเขา อุ้มไปรอบบ้านเลยค่ะเวลาฝน
อ้อมไปรอบบ้านเลยอ๋อ
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆคนที่บริจาคตังค์มาให้น้องแตงไทย
อืม
อย่าให้มีอะไรมากก็ ได้ใจมากๆค่ะ ยังไม่เอาลูก ขอขอบคุณทุกๆคน
นั่นแหละครับก็จะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่เพียงพออย่างแน่นอนเนี่ยก็คงจะทราบนะครับ
ค่ะ อืม
และคงประสานงานให้เข้ามาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วย